ครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับผมจะเป็นในเรื่องของบันทึกยอดยกมาต้นงวดของเจ้าหนี้นะครับ ก็ตามข้อมูลตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาบันทึกที่ตัวโปรแกรมนะครับ เพื่อนๆคลิกที่เมนูหลักครับ เลือกเอ่อระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้นะครับ คลิก Workflow ครับผม กด Set Balance Data นะครับ จะปรากฏในเรื่องของ Invoice ค้างชำระยกมานะครับผมประเภทเอกสาร บี ไอ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซื้อเชื่อนะครับ กดโอเคครับ จะปรากฏหน้าต่างว่างๆให้เราทำการเพิ่มข้อมูลนะครับผมเพื่อนๆกดเพิ่มครับ เลือกที่เอกสารนะครับผมศูนย์สี่ตัวแล้วก็หนึ่งนะครับ เลือกที่อ้างอิงนะครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผม วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ห้าสาม นะครับ รหัสแผนกนะครับผม ยังไม่ระบุนะครับ รหัสลูกหนี้นะครับ กดจุด enter ครับผม เป็นบริษัทโยโกฮาม่าไทยแมนูแฟคเจอริ่งประเทศไทยจำกัดนะครับ กด enter นะครับผม หน่วยเงินเป็นบาทนะครับผม ยอดเงินยกมานะครับผม ห้าหมื่น บาท เอฟ สิบ บันทึกครับ กด Escape ออกนะครับ เพราะเราจะไม่เพิ่มแล้ว กด Escape ออกครับ กดเอ่อ cancel ครับผม อ่าสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ